นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า
เออ ในชุดคลอโรฟิลค่ะพี่
อ่า
เป็นกล่องเขียวๆทั้งหมดนี้นะคะ
นี่ กินได้ไหม
ได้
อ่ะมีกี่สูตรคุณมดอธิบาย
นะคะ คลอโรฟิล ซี-โอ อันนี้เป็นสูตรแรก
อ่ะคลอโรฟิล ซี-โอ นี่
อ่า ซี-โอ เป็นสูตรแรก อันนี้มาพร้อมเรา เราเข้างาน เราเข้ามาทำงานพร้อมคลอโรฟิล ซี-โอ
อ่ากิน
นะคะ อ่า นะคะ
จะมีความหอม
ตัวที่สองคือ D-TOC Chlorophyll Plus ค่ะ ตัวนี้ก็ขายดี
D-TOC Chlorophyll Plus หอมเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ทุกอย่างหอมหมด อันต่อมานะคะ ไฟโตไฟเบอร์
นี่
นี่ ไฟโตไฟเบอร์นะสามอันนี้นะคะ เป็นตัวที่ขายดีมาก
คือเรามีความเข้าใจว่าการรับประทานผักสีเขียว
ทิชชู่
เป็นการรับประทานอาหารที่มันมีประโยชน์ถูกไหม
ค่ะ
ผักสีเขียวเพราะฉะนั้นในผักสีเขียวเนี่ยเขาก็จะมีคลอโรฟิลล์ไอ้กล่องนี้เป็นกล่องเขียวเอ้ยไม่ใช่กล่องเขียวคลอโรฟิลล์ ซี-โอ นะจุดขายเนี่ยก็คือเป็นคลอโรฟิลล์ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็มีสารสกัดจากแอปเปิลชงกับน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรดื่มได้ตลอดทั้งวันนี่คลอโรฟิลล์
อืม
ซี-โอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสารสกัดจากแอปเปิลด้วยมีคลอโรฟิลล์ด้วยมีวิตามินซีด้วยบางคนเขาก็เอาไปผสมน้ำแช่ตู้เย็นไว้เลย
อืม ครับ อื
คือแทนที่จะกินน้ำเปล่าเขาก็เอาอันนี้ฉีกซองเทใส่น้ำ
ม ครับ
หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
ลิตรแช่ตู้เย็นดื่มได้ตลอดวัน
อืม มดว่าตอนแรกที่มดรู้จักเขาอะมดรู้สึกว่ามันหอมแล้วมันก็กระตุ้นให้เราอะอยากกินน้ำพี่เอก
ครับ อ่าใช่
กลายเป็นว่า มดอะทานน้ำเยอะทุกวันทานน้ำเยอะเพราะว่าตัวนี้เลยนะ
ครับ อืม
คือบางทีเราทานน้ำเปล่ามันก็แบบเราลืมใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือมันเหมือนอร่อยแล้วมันหอมอยากกินอีก
อ่า ครับ ใช่
อยากกินอีกกินน้ำเยอะมาก
คือเรามีความรู้สึกว่าน้ำของเราจะดูเป็นน้ำที่ไม่ธรรมดาขึ้นมาทันทีคือเราจะมี
ใช่
ถ้าเปิดตู้เย็นมาแล้วเราเจอน้ำเปล่านะแต่ถ้าเราเปิดตู้เย็นมาแล้วเราเจอน้ำคลอโรฟิลล์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าบ้านเรามีฐานะขึ้นมา
อืม
เพราะว่า
มีรสนิยม
น้ำในตู้เย็นของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่น้ำเปล่านะมันจะดูเป็นบ้านของคนที่มันมีรสนิยมเพราะว่ามันมีน้ำที่มันมีสีเกิดขึ้น
ซื้อเลย เฮ้ยมันดีจริงๆมันดีจริงๆไม่ได้ล้อเล่นไปซื้อจริงๆซองแค่นี้คุณผู้ชมผสมน้ำ
นะ อ่า
หนึ่งจุดห้า ลิตร
ครับ
คือแบบขวดใหญ่เลยอ่ะ
อ่า
โอ้แล้วจริงๆนี่เมาส์นี่ขายของให้แอดมินอยู่นะคะ
ครับ
คือตอนนั้นที่มดทานอ่ะพี่เอกพอเราทานคลอโรฟิลไปเยอะๆอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นมันไม่เห็นไงเนี่ยแกดูเนี่ยแกตั้งกล้องมันไม่เห็นมันลำบากมันมันลำบากเจ้านายไหมเนี่ย
นี่นี่มามาถือถือถืออ่ะ นี่นี่นี่คือ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
อ่า
<laughs> ซองแค่นี้
หนึ่ง หนึ่งซองเท่านี้ได้น้ำเท่านี้
อืม
นี่ซองเท่านี้นะได้น้ำเท่านี้เลยเพราะฉะนั้นกินไปเลยเนี่ยทางบ้านเนี่ย
อาจารย์เป้คุณสุมนศรีสุขถามมาแล้วกรดไขมันตัวอื่นคือกรดอะไรเขียนให้หน่อยเดี๋ยวกลับมาตอบนะคะพี่สุมนอย่าเพิ่งไปนะหนูขอเมาส์มอยเรื่องคลอโรฟิลก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวตอบ
อ่า ครับ
คลอโรฟิล อันแค่นี้เองซองแค่นี้ได้น้ำขนาดนั้นตอนนั้นที่มดทานบ่อยๆอะค่ะพี่เอกหนึ่งอร่อยและสองตอนนั้นคือเราเอาจริงๆเราเพิ่งมาทำงานเราไม่รู้เลยว่ามันมีความดีเกี่ยวกับอะไร
ครับ อืม ครับ อ่า
แต่ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่น
อ่า
สิวหายว่ะ
อืมนี่
คือมันทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น
testimonial
จริงๆเฮ้ยอันนี้ Confirm
อ่ากินละ
เนี่ยเป็นไง สำนวนเหมือนคุณแอลเมื่อกี้ <laughs> จริงๆชื่อแอล งงว่ะแล้วคืออันเนี้ยพอเสร็จปุ๊บพอระบบขับถ่ายมันดีใช่ป่ะแล้วมันก็คงไปแบบล้างพงล้างพิษอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยสิวมันหาย
นี่เป็นประสบการณ์ตรงจากมด
ใช่และทุกวันนี้ก็ยังกินซื้อเข้าบ้าน
อืม
ทางบ้านก็ติดน้องชายน้องชายติดหมดคือหอมทานน้ำได้เยอะ
อ่า
กินไปเรื่อยๆระบบขับถ่ายดีมากตัวนี้ชอบมาก
เพราะฉะนั้นตัวนี้มีติดบ้านไว้ได้
ดีแล้วเสิร์ฟได้เวลามีแขกไปใครมา
และตัวที่เรากำลังกินอยู่เป็นอีกสูตรหนึ่งเป็นคลอโรฟิลล์ดีท็อกซ์นี่ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคุณมด
มันหอมเออ อืม จุดขายก็คือว่าส่วนผสมของตัวนี้นะคะมีคลอโรฟิลล์มีชาเขียวและอันนี้มดชอบมากมีใยอาหารจากข้าวสาลีถึง
อืม
สามพันห้าร้อย มิลลิกรัมเลยค่ะพี่เอแต่อันเนี้ยเขาจะให้ชงแตกต่างจากซองเมื่อกี้ซองเมื่อกี้คือชงน้ำเยอะๆ
โอ้โห
หนึ่งจุดห้า ลิตรกินได้ทั้งบ้านใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยหนึ่งซองนะคะหนึ่งซองเท่านี้ ให้ชงน้ำประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมลก็คือน้ำแก้วหนึ่งอะ
อ่า
ง่ายๆน้ำแก้วหนึ่งน้ำเย็นกินไปเลยนะคะ
ครับ ทีนี้คนของเราบางทีเขาไม่ได้ผสมแต่น้ำเย็นอย่างเดียวเห็นบางคนมีสูตรเอาไปผสมกับไอ้นี่ด้วยโซยาเวย์ด้วย
ค่ะ อืม อ่า
อ่าใช่ไหมผมเคยลองชิมแล้วสมาชิกนี่แหละชง
ใช่ อ่า
อร่อย
อร่อยนะ
คือเขามีความรู้สึกว่าได้คลอโรฟิลล์ดีท็อกซ์ด้วยแล้วก็ผสมกับโปรตีนด้วยบางคนเอาสูตรคลอโรฟิลล์ดีท็อกซ์นี่นะไปผสมกับโซยาเวย์
ไม่เบื่อไงไม่เบื่ออ่า ค่ะเมื่อกี้มีคนถามว่าชงแล้วผสมน้ำแล้วหนึ่งขวดเนี่ยสามารถเก็บได้นานแค่ไหนคลอโรฟิลล์
นะ
ซี โอ จริงๆอยู่ในตู้เย็นได้หนึ่งวันคือจริงๆแล้วคนเราทั่วไปเนี่ยค่ะก็ควรทานน้ำวันละ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรอยู่แล้วต่อวันเนาะ
อ่า
อันเนี้ยซองหนึ่งนะคะเขาชงได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็คือเป็นปริมาณน้ำจริงๆเราคำนวณมาแล้วนะนี่ทุกอย่างคิดมาแล้วนะคะคำนวณมาแล้วว่ามัน
ครับ ต้องให้หมดภายใน
หนึ่งวัน
ควรหมดน้ำหมดน้ำ หนึ่งจุดห้า วันหนึ่งควรดื่มน้ำหนึ่งลิตรถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรอ่ะพูด่ง่าย
อามีคนบอกนี่ช่วยเรื่องกลิ่นปากได้ด้วยนะเห็นไหมนะคะ
ๆอ่า ก็คือตัวไฟโตไฟเบอร์นะ
อืม
ไฟโตไฟเบอร์เนี่ยมันเป็นคลอโรฟิลล์อีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
แต่มันมีไฟเบอร์หรือมีกากใยเยอะขึ้นถามว่าที่มาคืออะไรที่มาในวันนี้คือเรารณรงค์ให้คนกินอาหารที่มีกากใย
ใหญ่อืม อืมพวกผลไม้พวกผักใช่ไหม
เพราะเรามีความรู้สึกว่าใช่เพราะเรามีความรู้สึกว่าลำไส้ของเราเนี่ยตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เราไม่เคยรู้เลยว่าผนังลำไส้ของเราเนี่ย มันสะอาดแค่ไหน
อืม
แต่ทีนี้ให้เรานึกสภาพก่อนว่า
ท่อ
จานอาหารจานข้าว
<laughs> นี่นี่นึกถึงท่อ
นึกถึงนึกถึงจานข้าวเวลาเรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราเอาช้อนเขี่ยเศษอาหารออก
อืม
ให้เหลือแต่จานไว้
จ้ะ
นะเราจะเห็นว่ามันจะมีคราบบางอย่างเนี่ยเกาะอยู่ที่จาน
อ่า
และนึกถึงว่าถ้าไม่ล้างจานนะ
ค่ะ
แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ใส่อาหารรับประทานซ้ำแล้วก็เขี่ยเศษอาหารออกคราบมันก็จะเกาะอยู่ที่จานเพิ่มมากขึ้นใช่เพราะฉะนั้นลำไส้ของเราเนี่ยแม้ว่ามันจะมีจุลินทรีย์มีอะไรของมันก็ตามแต่แต่เวลาเราทานอาหารที่มีความมัน
ลงไปใหม่ แข็งแข็ง อ๋อ ค่ะ อืม
เวลาอาหารที่มันย่อยยากเนี่ย
ค่ะ
ลำไส้เนี่ยแม้ว่าจะขจัดออกไปเรียบร้อยแต่ผนังลำไส้อะคุณมด
ครับ มันยังมีคราบอืม
อ่ามันยังมีคราบอยู่และบางคนก็ เกิดปัญหาอีก
ค่ะ
ท้องผูก
อืม
หนึ่งท้องผูกสองผนังลำไส้ไม่สะอาด
มันก็เป็นขยะอยู่ในลำไส้เราอ่ะ
อ่าอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดแก๊สสิทีเนี้ยพอมันหมักหมมเข้ามันก็ก่อให้เกิดแก๊ส
อืม ค่ะ ค่ะ
ท้องผูกท้องอืดลำไส้ไม่สะอาดทีนี้พอท้องผูกมากๆนานๆถ่ายทีมันก็มี
อืม มันก็เป็นโรคอะไรมากมายอืม
ความเสี่ยง ต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้เห็นไหมเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดจากการไม่ค่อยได้กินผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์
ค่ะ แล้วลำไส้เราอ่ะมันอยากไปอยากมา
อ่ามันยาก
ค่ะมันมีแบบมันมีที่เลี้ยวอ่ะเดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะมีแบบพวกเศษอาหารหรืออะไรเข้าไปติดได้
อืม คือมันไม่มีสายอัดฉีดแบบล้างรถไง
ไหวปะวะแล้วมันต้องฉีดเข้าไปทางไหน
คือไม่งั้นเอาสาย ฉีดเข้าทางนี้เพื่อที่จะทำทำความสะอาดลำไส้
<laughs> มันไม่ได้
มันไม่ได้ไงคือเพราะว่าไอ้สายอัดฉีดที่เขาล้างรถมันแรงมากนะ
เออ เออ
เรานึกเลยว่าถ้ามันแบบ ฉีดเข้าไปในไส้สะอาดเลยอะแต่ว่ามันทำไม่ได้
ได้เหรอวะเออนะคะ
เออเพราะฉะนั้นเราก็เลยมี
มีไฟโตไฟเบอร์ขึ้นมา
ซึ่งคุณมดกินไปเมื่อกี้
โอ้นี่เอาเป็นจริงเป็นแฟนพันธุ์แท้นะ
นี่มดเขากินทุกวันที่ออฟฟิศ
อ่าเรากินทุกวัน
อ่า ตรงนี้คือจุดขายคือ
นะคะจุดขายเอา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 ส่วนตัวมดก่อนนะเอาส่วนตัวมด
อ่าเอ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 าก่อนข้างในซองนี้มันมีใยอาหารเข้มข้น
อ่า มีอินูลิน
อ่ามีกากใยมีอินูลินมีคลอโรฟิลล์มีสารสกัดจากผักและผลไม้อยู่ในนี้ด้วย
อ่า อืม
ใครไม่ชอบกินผักให้มาเติมไฟเบอร์จากในนี้
ใช่
อ่า
ค่ะ
ทานแล้วจะอิ่มด้วยนะบางคนบอก
ใช่
อืม
ตอนแรกเลยที่ทานเนี่ยจะทานเพื่อช่วยแบบคิดคิดว่าจะทานเพื่อลดน้ำหนัก
ครับ อ่า
เอออันนี้อันนี้แอบยอมรับ
กินกินกินโอ้ย
นี่มีคนมีคนถามเหมือนกันไงว่าแบบว่าเนี่ยกินแล้วมันช่วยลดความอ้วนไหมคือตอนแรกเลยอะมดทานแล้วเพื่อที่อยากจะ ลดน้ำหนักคือมดทานก่อนอาหารก่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรทานอาหารเที่ยงเสร็จใช่ป่ะมันจะมีมื้อที่แบบเป็นมื้อบ่ายๆที่พวกเราจะชอบลุกขึ้นมากินนู่นนี่นั่นน่ะ
ครับ อ่า เขาถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือมันเพิ่มเบลในกระเพาะ
ใช่
คือพูดง่ายๆมันทำให้เราดื่มเครื่องดื่มที่มีเนื้อ
แล้วมันอิ่ม
ดื่มเครื่องดื่มที่มีเนื้อและอิ่ม
อืม ค่ะ
วัตถุประสงค์ไม่ได้จะให้ลดน้ำหนัก
อืม
แต่เผอิญว่ากินน้ำเยอะ
ใช่แล้วมันมีเนื้อ
แล้วในน้ำเนี่ยมันมีเนื้อคือมันมีพวกไฟเบอร์เราก็เลยรู้สึกอิ่มไปในตัวอ่าแต่พี่จะบอกให้นะว่าว่าแล้วแล้วมดจะรู้สึกผอมเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า อ่า
การที่มันมีไฟเบอร์เนี่ยเยอะเนี่ยมันจะช่วย เขาเรียกนำพาเอาอาหารที่เรารับประทานไปแล้วเนี่ยทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ
ค่ะ อืม
แต่คนที่ระบบขับถ่ายผิดปกติเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีพุง
ใช
เป็น่พุงที่เรียกว่าหน้าท้องน้อยๆเนี่ยอยู่เพราะระบบขับถ่ายเนี่ยมันผิดปกติแต่ใครที่ระบบขับถ่ายดีหน้าท้องจะแฟบ
อืม ค่ะ อืมอันเนี้ยพี่เอกตอนที่มดทานไฟโตไฟเบอร์เข้าไปเนี่ยคือเราชอบตรงที่ว่าสมมุติว่าเราทานตอนบ่ายใช่ไหม
อืม อืม
ตอนเช้าประมาณสักไม่เกินสิบโมงพี่เอกเราจะเข้าห้องน้ำแล้วแบบ หมดไส้หมดพุง
อ่า อ่าน่ะ
นะคะเมื่อกี้มีคำถามว่าเด็กๆทานได้ไหมถ้าเกิดเป็นคลอโรฟิลล์ ซี โอ ตัวนี้นะคะเด็กๆอายุ ห้าถึงสิบ ปีทานได้แต่ถ้าเกิดเป็นอีกสองสูตรเนี่ยมากกว่า
อ่า
สิบสอง ขึ้นไปค่อยทาน
ครับ ต้องบอกว่ายังไงก็ตามมีงานวิจัยรองรับ
อืม
และก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะ เหมือนอย่างที่ที่กิฟฟารีนไฟโตไฟเบอร์ในนี้มีมี อินูลินชนิดผง มีเบต้ากลูแคน
ค่ะ ค่ะ
มีฟรุกโตส มีมะเขือเทศผง มีส้มผง
อืม
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะมีทับทิมผง
มันเยอะอ่ะ ใช่
มี acerola cherry ผง
อืม
นี่มีสารสกัดจากอัลฟาฟาเห็นไหม
ค่ะ
พวกนี้
เยอะมาก
เป็นชื่อที่เราเคยได้ยินหมดอะ acerola cherry อัลฟาฟา
ค่ะ
มะเขือเทศ เบอร์รี่ ทับทิมผง
ค่ะ
เยอะแยะไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่
ท็อป
เป็น
รุ่นท็อป
ไฮไลท์เลยอ่ะ
อืมรุ่นท็อปตัวท็อปนะคะถามว่าถ้าเกิดหยุดทานจะมีผลต่อระบบขับถ่ายไหมคะไม่มีค่ะยังขับถ่ายตามปกติเหมือนเดิมเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้ไปเอฟเฟกต์กับการเคลื่อนที่ของลำไส้แต่เขาเพิ่มเนื้อค่ะเพิ่มเพิ่มเพิ่มเนื้อเวลาเราจะเข้าห้องน้ำแค่นั้นเองค่ะนะ
อืม อ่า ครับ ครับ แต่ปัญหาของคนที่ท้องผูกเนี่ย
อืม
คือคนนั้นเนี่ยเคลื่อนไหวน้อยกับดื่มน้ำน้อย
ใช่
คือนั่งนิ่งนานๆ ไม่เคลื่อนไหว ไม่ตัวไม่เขย่า ลำไส้ไม่เขยื่อน
ใช
นะ เพราะฉะนั้นไอ้อะไรก็ตามที่พอลำไส้ไม่ได้เขย่าเขยื่อนเนี่ย
่
แปลว่าไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม
อ่ะอัน อันนี้มีผลแล้วว่าระบบขับถ่ายจะมีปัญหา อันที่สองดื่มน้ำน้อย
ค่ะ น้อยใช่
และอันที่สามก็คือทานอาหารที่มีไฟเบอร์น้อย
อืมค่ะ
สามอย่างนี้เป็นปัจจัยทำให้เราท้องผูกและมีความเสี่ยงนะต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ครับ
อืม ค่ะดื่มทุกวันไม่เป็นอันตรายเหรอคะไม่เป็นค่ะอ่าอัลฟาฟาคืออะไรจันเป้นะคะ
อ่า
อ่าขอดูขอตอบคำถามอันอื่นให้ก่อนนะคะความดันสูงดื่มได้ไหมทั้งสามตัวนี้ความดันสูงดื่มได้นะคะไม่เป็นอันตรายทานตอนไหนดีที่สุดคลอโรฟิลล์
ครับ
ซี โอ นะคะคลอโรฟิลล์ ซี โอ คือกล่องนี้ที่ชงน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะทานได้ทั้งวันเลยค่ะ
ครับ
ดีท็อกซ์นะคะคือตัวนี้ที่ผสมน้ำหนึ่งแก้วหลังอาหารเย็นนะคะส่วนไฟโตไฟเบอร์ผสมน้ำเย็นหนึ่งแก้วเช่นเดียวกันแนะนำให้ทานก่อนอาหารเพราะมันก็จะช่วยเรื่องอิ่มได้ด้วยนะคะ
ครับ อืม
ต่อมาคนเป็นโรคไตทานคลอโรฟิลกับแอสตาแซนทินได้ไหมถ้าเป็นโรคไตที่ไม่จำกัดปริมาณน้ำทานได้ทานแอสตาแซนทินเนี่ยดีเลยค่ะเพราะว่าแอสตาแซนทินส่งผลดีต่อไตนะคะถ้าไม่จำกัดปริมาณน้ำทานได้นะคะแอสตาแซนทินทานได้ดีเลยนะคะคลอโรฟิล ซี โอ ชงเพียงหนึ่งแก้วต่อซองเมื่อกี้เราคุยกันว่าหนึ่งขวดหนึ่งขวดใหญ่ต่อซองใช่ไหมมีคนถามว่าถ้าชงแค่หนึ่งแก้วต่อซองล่ะคะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร มันก็ข้อดีคือมันเข้มข้นค่ะข้อเสียเนี่ยคือไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียมันไม่ใช่ข้อเสียที่เกิดจากคลอโรฟิลแต่มันคือจะข้อเสียว่าเราอยากให้ท่านดื่มน้ำ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวัน เนาะ
คือคือ คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็เข้มข้นเกินไป
ค่ะ
เอ่อ แต่ไม่มีข้อเสีย อ่าเข้มข้นเกินไปมันก็ไม่มีข้อเสีย
ค่ะ
มันก็เหมือน มัน มันเหมือนเรา เราแนะนำแบบนี้อ่ะเออ
ค่ะนะคะ
มันจะเป็นประโยชน์มากกว่า
ถ้าเอ่อคนอายุแปดสิบทานได้ไหมคลอโรฟิล ได้ไม่มีปัญหานะคะ
อ่า
เอา อ๋อโอเค ถ้าเกิดคนอายุ แปดสิบ นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเราเน้นไฟโตไฟเบอร์ได้เลยค่ะ เพราะว่าพอท่านอายุเยอะแล้วอะค่ะ พวกลำไส้ลำไส้อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ ก็จะไปช่วยกะเพิ่มกากใยให้ท่านได้นะคะ
มันเหมือนบังคับให้เรากินน้ำไปในตัว
ใช่
นี่ดูสิกินไปกินมา <laughs> จะจะหมดจะหมดกระบอกอยู่แล้ว
เฮ้ยมันมันโอเค จริงๆอย่างที่บอกอะคลอโรฟิลซีโอนี่แบบ
กิน กินไปกินมาจะหมดกระบอกอยู่แล้ว
เฮ้ยมันกินโถนี่ไปซื้อเชื่อเจ้ ไฟโตไฟเบอร์ทานวันละครั้งใช่ไหม ใช่นะพอนะสำหรับเราเราทานวันละครั้งอืมพอแล้วนะคะ
ใช่วันละครั้ง อืม
ต่อมาอัลฟาฟาคืออะไรเมื่อกี้มีคนถามนะคะ เป็นพืชที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ
ครับ
คลอโรฟิลซีโอทานวันละสองซองได้ไหมก็ผสมน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ
เท่ากับคุณกินน้ำสามลิตรอ่ะ
อ่ะก็โอเค ถ้าไม่ได้เป็นโรคไตที่จำกัดปริมาณน้ำ
อืม ใช่
นะคะ สามารถทานได้เช่นเดียวกัน
อ่า แต่เราเราเราย้ำย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่มีผลต่อการรักษาโรคนะอันนี้เรา
อืมเสริมความแข็งแรง
เรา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 ย้ำไปตลอดเหมือนอย่างที่เราบอกเรากินคลอโรฟิลเราได้ความสดชื่นนะ
ค่ะกินคลอโรฟิลเป็นประจำมีผลเสียไหม ก็ไม่มีนะ พี่กินมาสิบปีแล้วเนี่ย <laughs> คือก็ยังก็ยังสวยอยู่แล้วก็ยังโอเคอยู่
ครับ อ่าทีนี้ทีนี้ถามว่าพูดถึงว่าทำไมวันนี้คนเราต้องกินคลอโรฟิลเพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราเจอกับสิ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
เช่นพิษจากเชื้อรา เชื้อโรคจากอาหารนะ
ค่ะ ค่ะ
เราเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มพวกอัลฟาท็อกซิน เราจะเคยได้ยินว่าเวลาเขาจะเรียกว่าเวลาจะกินถั่วลิสง
อืม
ก็เริ่มมีความคำถามอีกถั่วลิสงนี่คั่วเองหรือเปล่านะ
ค่ะ
จะไป
เออแต่หมดไม่กินเลยนะ
อ่าเวลาเราจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขามีถั่วลิสงตักขึ้นมา
อ๋อ
เขาก็ต้องกลัวหมดอะไอ้ความชื้นของถั่วลิสงที่ว่านั้นนะ
ไม่กินเราไม่กิน อืม
หรือบางทีเดี๋ยวนี้เขาก็มีถั่วลิสงป่นสำเร็จรูปขาย อันนี้เป็นตัวอย่างแค่เรื่องถั่วลิสงเรื่องเดียว
เรื่องเดียวเองอ่ะ
แต่เราไม่รู้หรอกว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ย
ค่ะ
บางทีเรากินอาหารเอ่อซึ่งพี่ก็กินนะ
อืม
ที่อยู่ตามข้างทาง
ข้างถนนเออมันอร่อยอ่ะ
เพราะบางร้านก็อร่อยนะ แต่ไอ้ข้างทางเนี่ยในบางทีเนี่ยรถยนต์ฝุ่นควัน
ค่ะ
ที่ขับไปขับมาแล้วมันเกาะอยู่ที่อาหงอาหารก็อาจจะมีบ้าง
ใช่ อืม
แต่ตอนที่ร่างกายแข็งแรงอ่ะ
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยมันก็จัดการกับไอสารพิษเหล่านั้นไปได้ดี
ค่ะ
แต่ร่างกายเราก็ไม่ได้แข็งแรงตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหม
อืมค่ะ มลภาวะจากน้ำอากาศอาหารทั้งหลายนะคะยาฆ่าแมลงโลหะหนักพิษจากกัมมันตภาพรังสีอะไรต่างๆมากมายนะคะเขาก็บอกว่าโภชนาการดึกดำบรรพ์เนี่ยหรือว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาสอนให้เรากินผักผลไม้เพราะว่าในผักใบเขียวอ่ะมีคลอโรฟิลล์งานวิจัยก็บอกว่าคลอโรฟิลล์ที่อยู่ในผักผลไม้ช่วยลดสารพิษได้
อ่า อ่า แต่ทีนี้ถามว่าแล้วแล้วคำว่าสารพิษเนี่ยหลายคนบอกไอ้ฉันไปรับสารพิษมาได้ยังไง
เออ โอ้โหนี่เดินตามข้างท้องถนนเนี่ย
อ่า มลภาวะทางอากาศ
อืม
นะ น้ำอาหารอากาศ
นั่งสำล้อซ้อนมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่ตลอด
พิษจากยาฆ่าแมลง เพราะเราไม่รู้ว่าในหนึ่งวันอาหารที่เรากินผักที่เรากินมียาฆ่าแมลงหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
พิษจากโลหะหนัก พิษจากกัมมันตภาพรังสีและแสงแดดพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราเผชิญนะ
อืม ใช่เราเลือกไม่ได้นะคะ
นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถรับประทานคลอโรฟิลเข้าไปได้ เขาก็บอกว่าคุณสมบัติของคลอโรฟิลค่ะพี่เอก
ครับ
คุณสมบัติของคลอโรฟิลอันแรกเลยนะ อันนี้ง่ายเลย
ครับ
จับอนุมูลอิสระ
อ่า
อ่านะคะ ลดการออกซิเดชันคือการที่ให้อนุมูลอิสระมันทำทำอะไรกับร่างกายเรา
ครับ
อนุมูลอิสระเนี่ยล่องลอยอยู่ในอากาศก็มีอยู่ในตัวเราก็มี
ครับ
นะคะยิ่งมีเยอะยิ่งไม่ดีอนุมูลอิสระเหมือนขยะในร่างกายยิ่งมีเยอะยิ่งไม่ดีนะคะตัวนี้เข้าไปช่วยจับขยะออกไปเหมือนมีแม่บ้านจ้างแม่บ้านไปทำความสะอาดซะ
อ่า ใช่ ครับ อ่า
นะคะอ่าแบบนั้น
ต่อไป
ค่ะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการกำจัดสารพิษที่ตับตับเป็นโรงงานขจัดกรองของเสียอยู่แล้วนะคะคลอโรฟิลเข้าไปช่วยตับทำงานด้านนี้
กระตุ้น ครับ ครับ
นะคะข้อต่อมาค่ะเขาบอกว่าทานร่วมกับใยอาหารลดโอกาสการเกิดมะเร็งลำไส้เมื่อกี้ที่เราคุยกันไป
อืม ครับ
นะคะช่วยดักจับสารพิษในลำไส้แล้วก็ขับออกไปได้เออนะคะที่สำคัญคือข้อนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย
อืม ครับ
ยับยั้งการแบ่งตัวและทำลายเซลล์มะเร็งเต้านม
อ่า
มะเร็งเต้านมผู้ชายก็เป็นได้นะตัวเองใช่ปะ
ครับ
ใช่ใช่มะเร็งเต้านมผู้ชายก็เป็นได้นะคะแต่เจอน้อยหน่อยนะคะตัวต่อมาช่วยขจัดแล้วก็ขับสารพิษในเลือดค่ะนะคะแล้วก็ช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์อย่างที่เมื่อกี้มีพี่ๆสมาชิกของเราบอกว่า
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไร ช่วยลดกลิ่นปากเนาะนะคะอันนี้ก็คือสามารถเป็นคุณสมบัติของคลอโรฟิลเมื่อกี้มีคำถามถามเข้ามาค่ะว่าโลหิตจางทานคลอโรฟิลสามตัวเมื่อกี้ได้ไหมทานได้นะคะแต่เราก็แนะนำตัว
ครับ อ่า
wheatgrass หรือว่าต้นอ่อนข้าวสาลีร่วมด้วยค่ะพอช่วยให้เม็ดเลือดแดงขนส่งออกซิเจนได้ดีแล้วก็แนะนำนิวทริโฟลิกด้วยเพื่อช่วยเสริมสร้างในการสร้างเม็ดเลือดแดง
ครับ ครับ
มีสองตัวที่แนะนำเพิ่มนะคะ wheatgrass ค่ะหรือว่าต้นอ่อนของข้าวสาลีกับอันที่สองคือนิวทริโฟลิกค่ะนะคะ
อ่า ครับ
คลอโรฟิลสามตัวทานได้เหมือนเดิม
อ่ามา